ปุ้มปุ้มปะดุมปะปะดุมปะดุมปะปุ้ม ฮูวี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 ฮู ฮา วันนี้เราจะมาทอล์กเบ้ากับประเด็นอะไรดีครับคุณ
ภาวะโลกร้อนหรือเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า
ว่า นี่รอเลยเนี่ยรอฮาเลย
เชียงเชฟเชงอะไรวะเฮีย
Climate change ปะ
คาเมทเชง
Climate การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
อืม
มันก็คือภาวะโลกร้อนนั่นแหละที่เราเรียกกันหรือก็คือสภาวะเรือนกระจก
อืม ใช่ครับ
ไม่จะเรียกที่อะไรก็เรียกเถอะจริงๆที่เรามาพูดกันวันนี้เพราะว่าเราอยากจะหยิบประเด็นที่แบบว่าใกล้ตัวเราเราอยากจะเอามันเข้ามาพูดใหม่เพราะจริงๆเรื่องเนี้ยนานแล้วมันเกิดขึ้นนานแล้วแล้วทีเนี้ยช่วงแรกๆคนตื่นตัวกันมากแต่ตอนเนี้ยคนเริ่มที่จะไม่ให้ความสนใจมันสักเท่าไหร่ละคือมันมีการออกมารณรงค์แล้วล่ะแต่ว่าปัญหามันก็ไม่ได้โดนแก้ไขไปโดยในทันที
อืม ใช่ครับ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากขนาดนั้นเราก็เลยจะมาพูดว่าเรามีทัศนคติยังไงหรือว่าความคิดยังไงว่าเราจะเปลี่ยนแปลง
อืม
สภาวะโลกร้อนนี้หรือมีวิธีแก้ไขยังไง
อืม
วันนี้เราจะมาพูดกันประมาณนี้
โอเคจริงๆก็ไม่ได้อยู่ในสคริปต์เท่าไหร่นะที่พูดมา
ใช่ใช่ก็ไม่ค่อยได้อยู่ในสคริปต์
<laughs> งงเหมือนกัน
ก็จะงงๆนิดนึงก็ว่ามันเป็นเทปแรกกันนะ
เออ ใช่แล้ว
เราค่อยไปตัดเอาเนาะ เราค่อยไปตัดเอาเดี๋ยวจะเว้นจังหวะให้
อืม อืม นั้นเดี๋ยวพูดเผาๆ เผาๆ <laughs> พูดคร่าวๆคร่าวๆไปก่อนแล้วกันโอเค
พอ
โดยในปัจจุบันเนี้ยโลกเราอะเปลี่ยนแปลงบ่อยอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ทุกคนแบบทุกคนเปลี่ยนแปลงตลอดแล้วมันจะมีอยู่ยุคนึงเป็นยุค อุต เหี้ย <laughs> ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมก็จะมีพวกโรงงานอะไรแบบเนี้ยพวกยุคที่ว่าเขาใช้ถ่านอะใช้
ใช้ถ่าน
รถไฟอะ
รถไฟ
เออ
ที่มันใช้ไอน้ำใช่ไหมเขาจะเผาถ่าน
ใช่ อืม
ในการใช้เป็นแรงขับเคลื่อนของรถไฟ
ใช่และอันนั้นอ่ะมันก็จะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนแต่คืออะตอนเมื่อ100 ปีที่แล้วอะมันเกิดมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเยอะ
อืม
มากมายแต่พอเวลาไปนานๆอ่ะมันเริ่มเห็นได้ชัดขึ้นเป็นระดับเออมันสะสมขึ้น
มันสะสม มันเกิดการสะสมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก๊าซมีเทนก๊าซไนตรัสออกไซด์เป็นก๊าซที่อยู่ในธรรมชาติแหละเกิดจากการย่อยสลายของซากสิ่งมีชีวิตโดยแบคทีเรียก๊าซไนตรัสเนี่ยมีปริมาณ ก๊าซไนตรัสเนี่ยมีปริมาณเพิ่มขึ้นเนื่องจากอุตสาหกรรมที่ใช้กรดไนตริกในกระบวนการการผลิตเช่นอุตสาหกรรมผลิตเส้นใยไนลอนอุตสาหกรรมเคมีและพลาสติกเนี่ยแหละอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสารประกอบคลอโรฟลูออโรคาร์บอนใช่ไหมวะอ่านถูกแหละหรือถ้าไม่ถูกก็ไปหากันเอาเองแล้วกัน
ต่อมาก็คือ
อันนี้ก็จะมีแหล่งกำเนิดมาจากโรงงานอุตสาหกรรมเหมือนกันและเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเช่นตู้เย็นหรือเครื่องปรับอากาศนั่นแหละอย่างที่เราใช้กันก็ใช้แอร์ใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช้ตู้เย็นเนี่ยก็จะมาประมาณเนี้ยส่วนก๊าซมีเทนแล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่ก็รู้กันอยู่แล้ว
อ่าใช่
และทีเนี้ยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้นะ เอาจริงๆเลย
อืม
ผมก็ไม่รู้ ไม่หมายถึงว่าตอนเนี้ยผมก็ไม่เห็นเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนเนี้ย คือถ้าหนักๆก็อาจจะเป็นเพราะฝุ่นควัน
ควัน
อ่าควัน
ฟันอยู่ดีมีฟันแล้วนะฮะ
ควันไฟไฟ
ควันไฟ
<laughs> ควันไฟโอเค
เออ
อ่าก็คืออากาศที่ร้อนขึ้น
แน่นอนอันนี้เห็นชัด
น้ำทะเลอะเพิ่มสูงขึ้นโดยที่เกิดมาจากน้ำแข็งละลาย
น้ำแข็งลดลงน้ำแข็งขั้วโลกเนี่ยลดลง
อ่า ใช
มัน่ไปทำให้เกิดการหนุนของน้ำทะเลเพิ่มมากขึ้นกัดเซาะชายฝั่งจนชายฝั่งมันเริ่มหายไปเป็นจาก
อืม อ่า ใช่ใช่
อย่างที่คุณหามานะเกาะที่กำลังจะจมใช่ไหม
เกาะ ชื่อเกาะว่ามาเชลไอแลนด์ เข้ามาอยู่กับช่วงกูค้นหา วันนี้เราจะมาคุ้ม หนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อน นั่นก็คือประเทศที่มีชื่อว่าหมู่เกาะมาเชลไอแลนด์ เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคแปซิฟิกตอนกลาง โดยมีพื้นที่เพียง 180 ตารางกิโลเมตร และมีผู้คนอาศัยอยู่เพียง 60,000 กว่าคนเท่านั้น คุณรู้ไหมว่าประเทศเล็กๆประเทศนี้กำลังจะใกล้จมหายไปเพราะภาวะโลกร้อน ทั้งที่ประเทศหมู่เกาะมาเชลไอแลนด์เป็นประเทศที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยที่สุด แต่กลับกลายเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกร้อน มากที่สุด ก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือระบบนิเวศเปลี่ยน
อ่า
ทางน้ำสังเกตดีที่มีข่าวแบบปลามาเกยตื้นตายอันนั้นก็เพราะ โลกร้อนอย่างเช่นว่า ทิ้งขยะอ่า
ลงน้ำทะเลพวก่
ใช
ขยะที่เป็นพลาสติกเอยสารพิษเอยพวกล้อยางหรือว่าพวกบางคนบางประเทศมีการกำจัดขยะแบบมักง่ายโดยการเอาขยะไปทิ้งลงทะเล
อืม อ่าใช่
ซึ่งอันเนี้ย
มีผลเสีย
มีให้เห็น มีผลเสียให้เห็นแบบชัดเจนมากซึ่งคนเขาก็รณรงค์เรื่องการทิ้งขยะลงทะเลเนี่ยเยอะมากแต่ก็ด้วยความมักง่ายของ
อืม ใช่
อุตสาหกรรมบางโรงงาน
อ่ะโลกร้อนก็ทำให้เกิดไฟไหม้ได้
อ่า อ่า
อ่าอันนี้จริง
อีกหนึ่งประเด็นเลยมีการเกิดไฟป่าบ่อยขึ้น
เออ ใช่
โลกเพราะโลกร้อนเนี่ยคุณลองคิดภาพง่ายๆว่าเอาเลนส์กระจกเนี่ยไปส่องอะไรสักอย่างให้โดยที่มีแสงอาทิตย์ผ่าน
อ่าเหมือนเมื่อก่อนตอนเด็กๆนะที่เราเล่น
ตอนที่เราเล่นกันเด็กๆอ่ะ
เออ
แล้วทีเนี้ยพอมันมีความร้อนอยู่ที่จุดจุดเดียวอ่ะพอความร้อนมันผ่านไปที่จุดจุดเดียวปุ๊บมันจะเกิดไฟขึ้นถูกไหมสภาวะโลกร้อนก็เป็นเหมือนอย่างนั้นกระบวนการเป็นประมาณนั้นเรือนกระจกไอ้ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็เป็นเหมือนเลนส์แว่นแล้วก็แสงแดดก็เป็นตัวนำแสงนำอะไรเงี้ยก็เกิดให้เกิดก่อให้เกิดไฟป่าได้ซึ่งนั่นก็เป็นผลเสียซึ่งล่าสุดก็มี
อืม
ที่ไทยก็มีเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่เชียงใหม่
ถ้าต่างประเทศก็ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนี่คือหนักมาก
หนักเลยหนักมากเนี่ยคือผลกระทบ
ซึ่งคนไทยไม่ค่อยได้เห็นถึงผลกระทบนี้เท่าไหร่นะที่โอ๊ตอ่านมาคือว่าคนไทยอ่ะเป็นพื้นที่ที่ว่าค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งอะไรแบบเนี้ย
อืม
พอเวลาเกิดอากาศร้อนคนไทยก็จะไม่รู้สึกอะไรเพราะว่ามันร้อนอยู่แล้วใช่ป่ะเออมันร้อนอยู่แล้วแต่พอประเทศอื่นอ่ะเขาเริ่มรู้สึกอ่ะเขาก็จะปรับตัวไม่ทันเว้ย
เมืองไทยเมืองร้อน เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะจริงๆแท็กว่านะประเทศไทยมันเริ่มมีผลกระทบตั้งแต่ตรงที่แบบว่าหน้าหนาวก็ยังมีฝนน่ะหน้าฝนก็ยังแบบมีแบบแดดมีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ เออน่าคิด อืม
บางทีสภาพอากาศมันแปรปรวนอ่ะ
ใช
มันเปลี่ยน่แปลงแบบเดี๋ยวมึงจะตกก็ตกมึงจะหนาวก็หนาวจะร้อนก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยบางทีมีลูกเห็บด้วยอ่ะ
อืม ใช่ อืมเนี่ยก็ตรงตามหัวข้อเลยการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศเนี่ยใช่ป่ะการเปลี่ยนแปลง
เออ อ่าใช่ ใช่ มันบอกตามตัวเลยตรงตัวไปเลย
เออ
นี่ก็คือผลกระทบที่เราได้เจอ แต่ว่านะ
อืม
มันไม่ได้มีแค่นั้น บางทีผลกระทบที่เกิดขึ้นอ่ะ มันอาจจะมีแบบพวกก่อให้เกิดพายุขนาดใหญ่ พายุฤดูร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมา ซึ่งที่ได้รับผลกระทบอ่ะ มันก็จะมีพวกจีนสหรัฐอเมริกา อินเดียอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมได้รับผลกระทบไอจากพายุพวกนี้ ซึ่งประเทศเราน้อยเนาะ ผลกระทบน้อย
อืม
หรือพวกเราตายด้านวะ
เราทนร้อนมาได้ก็เลยทนทาน
อืม
<laughs>
ด้วยเป็นเมืองร้อนด้วยก็เลยแบบอาจจะไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้เท่าไหร่
อืม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราเอาออกมาพูด เพราะว่าบางคนไม่ได้ตระหนัก
อืม
ถึงผลกระทบหรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย
ใช่
เพราะว่ารณรงค์แม่งมาเป็น10 ปีแล้วคนก็ยังแบบใช้รถใช้
อืม
โรงงานอุตสาหกรรมก็ยังมีความมักง่ายอยู่ มันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก
อืม
อันนี้เราจะมาคุยกันว่าเรามีหนทางแก้ยังไงในมุมของโอ๊ตก่อน
ในมุมของโอ๊ตเหมือนว่าตอนเนี้ยเราก็ค่อนข้างจะทำอะไรได้เหมือนช่วยเหลือได้แค่เพียงส่วนเล็กน้อยอ่ะแต่ถ้าหลายๆคนนะช่วยกันทำทุกคนทั้งประเทศช่วยกันทำ
อืม อ่า หรือทั้งโลก
มันอย่างน้อยต้องมีก๊าซที่ว่าทำให้อุณหภูมิมันดีขึ้นอ่ะ1-2% แต่มันก็
อุณหภูมิมันอาจจะ drop ลงมันอาจจะไม่ร้อนแล้วก็
ใช่ เออ
สภาวะไอ้พวกก๊าซสะสมอะไรพวกเนี้ยอาจจะลดลง
อืม และโลกเราก็จะน่าอยู่ขึ้น
อืม
อืมเริ่มจากง่ายๆเลยก็คือแบบตูนบอดี้สแลมที่รณรงค์ถุง
ไอ้ลดใช้การใช้ถุงพลาสติกใช่ไหมให้ไปใช้ถุงผ้าเออนั่นก็ง่ายขึ้น
ใช่อันนี้จริงอืม
ซึ่งอันนี้ผมชอบนะในไทยเริ่มจะใช้ถุงผ้ากันเยอะแต่ มินิมาร์ทชื่อดังที่หนึ่งเขาเปลี่ยน
อ่า
คนตอนแรกก็เป็นกระแสแบบต่อต้านแต่ตอนหลังเขาก็ปรับตัวได้โดยการใช้ถุงผ้าหรือว่า
อ่า
ตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยไปซื้อ
อืม
ของมาซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะมันก็มันลดถามว่าลดหมดไหมก็ไม่หมด
อืม อืมมันก็ยังมี
ก็ยังมีแบบขายถุงละ 3 บาทบ้าง
เนี่ยแบบเนี้ย อ่า
อ่ะอย่างนี้ก็ใช่
อืม
อย่างนี้ก็ใช่
แต่อัน
เราไม่ได้เอาถ้วยไปขอโทษครับขอโทษ
<laughs>
<laughs> โอเคแต่มันอยู่ไกลไงก็จะเอาถ้วยไปก็ไม่ได้ไง
เออ
เออมันก็ไออย่างเนี้ยก็มันช่วยไม่ได้จริงๆเอออย่างบางคนเขาไม่สะดวกจริงๆก็อย่าไปว่าเขาอย่างพวกผมเนี่ย <laughs> เอาจริงๆก็ไม่ได้สะดวกแต่ว่าเออใช้ถุงผ้านะ
อืม
พวกผมใช้ถุงผ้านะเว้ย เนี่ยถุงผ้าก็ตั้งอยู่ข้างหลังเนี่ย
ถ้า ถ้าไม่ลืมหยิบไปนะก็ใช้ถุงผ้าเอ้ยแต่ถ้าไม่ลืมหยิบไปผมก็ใช้มือนี่แหละ
แล้วก็ใส่ในรถใช้มือแล้วก็ใส่ในรถเพราะปกติเราก็นั่งรถอยู่แล้วนี่ก็คือความคิดจากด้านของโอ๊ตใช่ไหมเอาจริงๆอ่ะแท็กก็คิดประมาณโอ๊ตนะก็คือถ้าคนมันช่วยกันอ่ะ
เออ ใช่ อืม
อย่างน้อยก็มีการรณรงค์หรือถ้ารัฐบาลอยากจะลดจริงๆอันนี้ไม่สุ่มเสี่ยงครับไม่สุ่มเสี่ยงไม่ต้องห่วงไม่สุ่มเสี่ยงแน่นอน
อ่า <laughs> อ่า กูเนี่ยยิ้มเลยนะมึงพูดอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่เกี่ยวกันหมายถึงว่าถ้ารัฐบาลอ่ะอยากจะช่วยเหลือให้คนเขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการลดภาวะโลกร้อนจริงๆ
อืม
ก็ ลองดูแบบว่า เหมือนผมเคยเห็นอะไรอะที่แบบว่าเอาถุงพลาสติกหรือขวดพลาสติกอะ ไปหย่อนแล้วได้ตังค์คืนมาถ้าเนี่ย แบบเคยเห็นปะไอ้ตู้ของประเทศอะไรสักอย่างอะที่แบบ
ยังไงอ่ะ อ๋อที่ว่าเอาขยะไปแลกเป็นตังค์ออกมาอ่า
ไป อ่า เนี่ยมันจะเริ่มทำให้คนเริ่มอยาก แยกขยะเอยหรือว่าเอาไอ้พวกพลาสติกไป
ความคิดดีนะ
กำจัดกำจัดได้ถูกวิธีใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยผมว่า ผมเคยเห็นน่ะแต่ผมไม่รู้ที่ไหนนะถ้าใครรู้ก็บอกด้วยแล้วกันเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเรามาสรุปสามข้อเลยละกันโอเค
ใช่ สะสาม
สามข้อสามข้อ
สาม
อ่า
โอเค
ผมรักทุกคนครับ
ใช่
<laughs> แล้วผมก็รักนู่นด้วยรักหมดแหละรักทุกคนเออ
หมายถึงเมียทุกคน
ไม่ใช่ครับ
โอเคเราก็คิดว่าการร่วมมือหรือว่าการทำความเข้าใจ กับเกี่ยวกับภาวะเนี้ยมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแหละ พอเราทำความเข้าใจเสร็จปุ๊บเราเห็นโครงการหรือการรณรงค์อะไรสักอย่างเราก็
อืม
support ในการถ้าคุณช่วยอะไรไม่มากไม่ได้คุณก็อาจจะแชร์ข้อมูลก็ถ้าเราช่วยอะไรได้นิดๆหน่อยๆอย่างการลดละไอ้พวกถุงพลาสติกหรือการลดละการใช้ อุปกรณ์ซึ่งเกิดควันหรือว่าอะไรที่มันเสียพลังงานมากไปอ่ะอย่างพวกแอร์พวกตู้เย็นก็ถ้าลดได้ก็ลดหรือว่าถ้าลดไม่ได้จริงๆถึงตอนที่ไม่ได้ใช้ก็ปิด
อืม
ไปก่อน
อืม
แล้วค่อยมาเปิดอีกทีก็ได้ทุกคนช่วยกันแหละถ้าทุกคนช่วยกันปัญหามันก็จะลดลงผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้ลดลงภายในปีนี้หรือ2ปีนี้แต่มันสามารถเหมือนเป็น
อืม ใช่
new normal อีกอย่างหนึ่งในการแบบ
อืม
ลดละเลิกถุงพลาสติกหรือว่าพลังงานที่ไม่จำเป็น
ใช่ อืม
ลดไป ในรุ่นลูกรุ่นหลานเราก็อาจจะแบบยังมีแบบพื้นที่สีเขียวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่ามันน่าจะลดลงไปเรื่อยๆแล้วโลกจะกลับมาน่าอยู่
อืม จริง
โอเค
ถูกต้อง
ตบมือเลยครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยแม่ง อะไรวะคนพูดดีก็ได้นี่
ใช่
เออ
แล้วก็มีไหมโอ๊ตอะมี
โอ๊ตมีโอ๊ตพูดมา
แต่โอ๊ตลืมไปแล้วเมื่อกี้นี้
โอเคครับ
แต่เอาจริงตู้เย็นนี่ปิดไม่ได้นะถ้าปิดมันจะพัง อืม
อันนี้ถูกข้อมูลจริงปะเนี่ย
จริงโอ้โหทุกคนพูดมามันต้องเปิดไว้ตลอดตราบใดที่ยังมีอาหารแช่อยู่
อ่า อ่า ถ้าเราไม่มีอาหาร
ก็ไม่เป็นไรปิดได้
อย่างพวกเราเนี่ยไม่มีตังค์ซื้ออาหารเก็บแน่นอนก็ไม่ต้องเปิด
ใช่ ไม่ต้องใช้ตู้เย็น
ใช่ <laughs> ผมพูดแล้วเศร้า ทำไมแม่งชีวิตเศร้าขนาดนี้
<laughs> เออ อ่ะ